อำเภอหนองไผ่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองไผ่โดยนางสาวรัชฎาภรณ์ทองใจสดผู้อำนวยการสาธารณสุขอำเภอหนองไผ่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาที่ผ่านมานางสาวรัชฎาภรณ์ทองใจสดสาธารณสุขอำเภอหนองไผ่พร้อมด้วย นายนราพงษ์หานบุรุษผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอหนองไผ่เข้าร่วมกิจกรรมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครั้งที่สองประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ่อไทยร่วมออกหน่วยให้บริการตรวจสารเคมีในเลือดด้วยชุดหายาฆ่าแมลงในเลือดกระดาษทดสอบโคลีนเอสเตอเรสและให้บริการพิสูจน์ยืนยันตัวตนด้วยเฮลดิตให้แก่ประชาชนและผู้เข้าร่วมงานณเทศบาลบ่อไทยตำบลบ่อไทยข้อมูลข่าวสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองไผ่ทวัชศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีเพชรบูรณ์ รายงาน